สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PUNPUN Channel นะจ๊ะ มา reaction MV K-pop ค่ะทุกคนและซึ่งเป็นวงที่เราเคย react กันไปกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่ง ENHYPEN ด้วยกันวันนี้มี ENHYPEN มาคนเดียว เราไม่ได้ติ่งลึกกันทั้งคู่แต่เราก็มีคนที่ชอบในแบบเมื่อชื่นชอบศิลปินอะไรเงี้ยก็คือ
เจ
กับ
เจค
เออเขา comeback กับอัลบั้ม Orange Blood ค่ะทุกคน ชื่อเพลงว่า Sweet Venom ค่ะทุกคน แล้วเราก็เลยจะมา react เขาเขา comeback แล้ว เราจะไป reaction Sweet Venom กันนะจ๊ะ
นะสองนาทีครึ่งอะนะ
ใช่เหรอ
เออสองนาทีสามสี่ ของ
เห็นป้าไมเคิลแจ็คสัน เฮ้ย เลือกซื้ออะไร ไม่ซื้อ เฮ้ย เจ๋งว่ะ โคตรอยากรู้เลยอย่างเงี้ยถ่ายทำยังไง อุ้ยเมื่อเมื่อกี้แดนเซอร์ประกามแน่นมากเลยอะ
แดนเซอร์เหรอ
ไม่รู้ โอ้ย เสียง เห็นแล้วไมเคิล บอกเลยว่าไมเคิลแจ็คสัน อือหือหน้า อุ้ย โอ้ ลองดิ สวีท อันนี้คือ
ไม่รู้
โอ้ยอยากรู้จักแค่สองคนดิ อยากรู้จักด้วยอ่ะ เฮ้ย แล้วมันถ่ายเหมือนเดิมเลยนี่ แต่แค่เปลี่ยน part คนร้องอ่ะ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วแดนเซอร์ เฮ้ย เขาต้องการจะสื่ออะไรเขาถ่ายเหมือนเดิมอ่ะ
เขาไม่ลงวง
เนี่ยเหมือนเดิมหมดเลย แค่เปลี่ยนรอบข้างอ่ะ อันนี้อะไรนะ
เจ๊
โอเค ชอบท่านี้จังเลย มาครับ เฮ้ย โอ้ โอ้โห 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 โอ้ยจะจะโอ้ย โอ้ย มันต้องเป็น ซี จี แน่เลยอะ ซี จี แบบ ที ดี อะ เอ้ยเชอะ เนี่ยมันต้องเป็นแบบ ทรี ดี อ่ะ เป็นอะไร เออสองนาทีขอบคุณนะ โอเคทุกคนจบแล้วนะจ๊ะกับการ reaction MV Sweet Venom ถ้าถามในเรื่อง production จะ peak แค่จุดการที่มันทำทุกอย่างลอยอยู่อะพวกสิ่งของลอยรอบข้างหยุด stop แต่ part ใครที่ใครร้องจะจะ movement ได้ แต่คนที่ไม่ได้ร้องไม่ได้มีอะไรก็คือจะแบบอยู่เหมือนถูก stop ไว้ แล้วคือรู้สึกว่ามันเจ๋งตรงนั้นใน part production ก็เลยรู้สึกว่ามันมันดีตรงนี้เว้ยกับตอนท้ายที่เป็นพวกสายฟ้าแล้วแบบโอ้โหมันโคตร ทรี ดี มันโคตรเหมือนจริงอันนั้นเจ๋งมาก แล้วก็ไม่ได้มีแบบเซตอะไรเยอะหมายถึงว่าแบบมีเรื่องเล่าหรืออะไรเยอะ คือเขาใช้ที่เดิมโลเดิม ถ่ายทำแบบเดิม ชาว เอ็น จี มาพูดคุยกันได้นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอัลบั้มนี้เขากำลังจะสื่ออะไรอะไรเงี้ย เราไม่ได้ติ่ง แต่อยากมา react เพราะว่าเราชอบน้องนิดหน่อย ก็เลยอยากมา react ให้ทุกคนดู โอเคก็จบไปแล้วละจ้ากับการ reaction MV Sweet Venom นะจ๊ะของ ENHYPEN สำหรับวันนี้นะคะไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกด
กระดิ่งกิ้งกิ้ง